สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง The JoJo Channel ครับผม
The JoJo Channel
วันนี้วันนี้จะมาพวกเราจะมาแข่งกิน
มาม่า
มาม่าเผ็ดกันนะครับผม
โอเค
Okay.
ใช่ครับถ้ามีกติกาอยู่ว่าถ้าเกิด
อ่ะ
กินใครกินหมดก่อนคือผู้ชนะนะครับ ถ้าเกิดผู้แพ้จะต้องโดนปลาไข่ปลาไข่เน่านะครับเนี่ย ว่าทิ้งไว้หลายวันแล้ว
เนี่ย เนี่ย โดนสามใบนี้เลย
นะ
ใครกินแพ้โดน
อ่า
เออใครกิน ใครกินเสร็จทีหลังใช่ไหม
ใช่ ถ้าเกิดใครกินแพ้โดนครับผมใช่เอาง่ายๆเลยใครกินหมดก่อนคือผู้ชนะครับ
เออ เออโอเคได้ เอาง่าย ใช่ ใครกินหมดก่อนคือผู้ชนะ
หรือว่ายอมแพ้ครับ หรือว่าอิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแพ้เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
<laughs> อ้าว ว้าว
อืม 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 อืมมั้ง
อืม
ใช่
ใช่ได้ครับ
อืม บอกก่อน ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้
ใช่ครับ
อืมมันเยอะด้วย อันนี้มึงทำกี่ซองเนี่ย
อ่า เหงื่อแตกกันด้วยอ่ะ
อันนี้คนนับกี่ซองเนี่ยมึงทำกี่ซองอ่ะ
คนละสองซองเอง
อืม
อืม
เกินไป มึงโกงกูวะเนี่ย มึงเอาพริกอะไรมาใส่ให้กูไหมเนี่ย
อืม ตอนแรกกูก็คิดนะ แต่กู
มึงอย่าแอปได้ไหมอืม
อื
อืม
ม
อร่อยมาก ลองไข่แม่
อืม งงกุ้งด้วยไหมวะอืม
กูไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยมันเผ็ดหาย แต่เขาบอกว่าไม่เผ็ดมาม่าโอเค มันเผ็ดแล้วเนี่ย
Okay.
อืม อืมนุ่มนุ่ม
อืม อืม
อืม
อร่อยนะครับ
อร่อยมากเลย บอกเลย ดูเหงื่อ
เผ็ดมากเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากโดนไข่ปลาหัว
ทำเป็นเล่นไป
เจ้า ไหวไหมเนี่ย
อือหือเดี๋ยวน่าจะเหงื่อเข้าตาครับบอกเลยว่าเผ็ดจริง
เผ็ดเกิน แต่เขาบอกว่าไม่เผ็ด อืม
จะไม่ไหวแล้วครับจะไหวไหมเนี่ย
อืม อืมอืม จะไหวอะไรล่ะเนี่ยคุณจะหมดอยู่แล้ว มันหิวอะบอกเลย มันหิว ยอมยัง ไม่มีทาง ห้ามกินน้ำด้วย จนกว่าจะยอมแพ้ถึงกินได้ แล้วก็จนกว่าจะหมด
โอ้ก็
ถึงกินได้ น้ำอ่ะ ทำไมเพิ่งมาบอก
อืม
ไง เลียว อิสเลียวคลิปเราเลียวตลอด
Okay.
โอ้ยกูอิ่มแล้วว่ะ
ยอมไหม
แล้วแต่นะ
จะยอมก็ได้นะ
อืม
เราอยู่กับเราเรื่อยๆเนาะอืม
อืมอืม หนูอ่ะกูหมดก่อนกูได้ปลา แค่นั้นแหละ
อืม
ไม่พูดเยอะ
อืม อืม
เขาบอกว่าสองเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เฮ้ย
มีแต่แมวอยู่ถ้ำเดียวกันได้วะ
เฮ้ย
อืมอ่ะ มึงโกงกูเปล่าวะ
มึงยอมคือ
มึงได้เอาอะไรใส่เปล่าเนี่ย ไม่ใช่คลิปไม่ไม่ใช่เหมือนคลิปเก๋ไก่นะ
หืม
ที่แรกๆเหมือนเอ่อสไปซ์เอาพริกมาแกล้งเก๋ไก่นะไม่เอานะไม่ใช่แบบนั้นนะ
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ ถึงจะเป็นแฟนคลับเขาก็
อืม
อืม
เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ไม่ไหวอะ ไม่ได้ขี้โม้ด้วยดูขนลุกเลยเนี่ย
ยังไงตัวกูเนี่ยยังไง
เหมือนจะหมดก่อนนะโจ ดูแค่นี้เอง ถือว่า ถือว่า มึงไม่เผ็ดมากอะเนาะ
อืม โอ้เผ็ด เผ็ดใจ
อ๋อ of course อ๋อพระเจ้า
เผ็ดแต่ไม่เท่าไหร่หรอก แต่กูจะอิ่มแล้ว โอ้ เอาไงอย่านิ่งดินับหนึ่งถึงสิบนะเว้ยมึงไม่กินในกรรมเนี่ย ถึงสิบวินะ
เอา
เฮ้ย
เอา เอาหัว อืม อืม หมด
หายแล้ว
เอา แล้วไง มึงหมดเหรอไงอ่ะ เก่งอ่ะ เหมือนหิวอ่ะ
ผมอิ่มแล้วครับ
บอกไอ้โจ้เหมือนหิว
เลี้ยงผมด้วยนะ
มันแรกทีโม่ด้วยว่าเผ็ดหรือเปล่าดู ดู ดูเหงื่อ อ๋อ เอาละ โอเคสรุป ผมเป็นผู้ชนะนะครับ โจ้เป็นผู้ชนะนะครับ ลอง
ผมไม่ไหวครับผมอิ่มจริง
ตัดไปตรง ทำโทษเลย จะเอาไข่ไปปาหัวคน คนเก่งเกินอ่ะ ไปเจอกันข้างนอก ไป พอแล้วไอ้เหี้ย เผ็ดเกิน
ไม่เอา ตอนนี้เรามาถึงช่วงที่เราจะทำโทษกันแล้วนะครับ จะปาไข่ใส่หัว น้องโจกันครับตอนนี้
เฮ้ยไม่เอาใส่หัวนี่
อะไรนะ
สระผมยาก
โอ๊ย
เอาแล้วเอ้ย พี่โจ กูไม่ได้ตั้งใจโจกูไม่อยากทำจริงกูอยากทำโทษโจ กูไม่อยากทำโจไม่อยากทำโจ โอเคตอนนี้เราทำโทษโจไปแล้ว และถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้โจด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย